เฮ็ดเชื้อเห็ดไปใส่กกยาง อันนี้คือเห็ด เห็ดเถาเลยเนาะ
อืม
เนี่ยเห็ดเถา เห็ดเพาะก็มี เห็ดขาว เห็ดระโงกค่ะ ไผมีเห็ดระโงกเถาก็เอามาใส่ในนี้ เดี๋ยวจะทำการปั่น ใส่น้ำหลายปะ
อืม สองแก้ว
จะเป็นแบบนี้
โอ้โหดำเปื่อยๆเนี่ย
นี่ก็ไปเทไปนี่
ถามไม่สุดครับ
สีผ้ามาใส่เชื้อเห็ดนะคะ เชื้อเห็ดใส่กกยาง แล้วก็กกสาดเนาะ อันนี้ก็ปลูกไว้เป็นเบี้ยแล้วเนาะค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อ เดี๋ยวจะมาใส่
ต้นละเท่าไหร่เดี๋ยวบอกราคาได้ที่ล่ะ
เชื้อเห็ด ต้นละจักบาทก็
หัว
จักบาทดีเนาะ คือบ่เคยขายล่ะนี่
ห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป
บ่ <laughs> มันก็แล้วแต่ขนาดดอกนะได้จั่งใดขายบ่เป็นเว้ย
แต่ขนาดต้นใหญ่ไรก็ตาย
บ่
ต้นน้อยที่เร็วคือซ้ำนี่พอดีปลูก
ส่ำนี้พอดีปลูกเลยสั่นมามามาซื้อต้นละสามบาท ต้นละยี่สิบบาทนี่
ต้นงามเนี่ย
ต้นสวยพร้อมใส่เชื้อแล้วพร้อมเนี่ย ใส่เชื้อแล้วด้วยนะจ๊ะ ใส่เชื้อเห็ดระโงกยางโก้เดี๋ยววันนี้จะมาใส่เชื้อเห็ดระโงกให้ดูอีกนะจ๊ะ เชื้อเห็ดระโงกเชื้อเห็ด เฮา ปั่นมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอามาหยอดให้เบิ่งจ้ะ
หา
อ่า
หดต่างหาก
อันนี้รดเชื้อเห็ดนะจ๊ะรดเชื้อเห็ดระโงกนำ
เสื้อเห็ด เห็ดละโงกเห็ดไข่
เห็ดระโงกเห็ดไข่เห็ดก่อ
กอ เห็ดปวก
แล้วก็เห็ดปวก หมดเลย อันซุ่มนี้จะเป็นซุ่มหยอด
ซุ่มหยอด
นะคะ ซุ่มหยอดเชื้ออันนี้เดี๋ยวเชื้อมัน อันนี้หดเชื้อ จะหด
อีกสามปีถ้าเก็บไปเลยค่าต้น
อ่าสามปี สามปีรอเก็บ
ไม่มีตัด
เก็บเห็ดระโงก เออมันตันถ้าเป็นตัวนี้ เขาบอกอยู่ อืมหอมเห็ดเนาะ โอ้ยเผลอๆเห็ดออกนำหมู่นี่แล้วนี่ <laughs> นั่นโอเค
เคจะ